ก็วันนี้นะเราจะไปแช่น้ำพุร้อนที่สันกำแพงกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง จะเป็นของจริงของปลอมอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมๆกันเนาะ เพราะว่าก็ไม่เคยมาเหมือนกันนี่เป็นครั้งแรก ไปไปกันเลย ตอนนี้นะเราก็มาถึงแล้วนะ น้ำพุร้อนสันกำแพง เดี๋ยวเราจะเข้าไปแช่น้ำพุร้อนกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแช่น้ำพุร้อนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะ ไปไปกันเลย ก็นี่นะก่อนที่เราจะเข้าไปข้างใน จะต้องซื้อตั๋วผ่านทางก่อน ก็คือถ้าเราจะไปแช่เราต้องไปทางอ่างน้ำแร่แต่เราไปดูน้ำพุร้อนก่อน ก็นี่นะข้างหลังก็จะเป็นบ่อที่มาจากน้ำพุร้อนด้านบน ตรงนี้คือไม่ต้องเปลี่ยนชุดอะไรก็คือสามารถจุ่มในช่วงท่อนล่างช่วงเท้าอะไรอย่างนี้ได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวของเราอ่ะเราจะไปแช่ใน ที่เป็นบ่อน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ ตรงนั้นต้องเปลี่ยนชุด แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างไป ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบอกนะว่าตรงไหนของพื้นที่มีอะไรบ้าง ถ้าใครหาอะไรไม่เจอก็มาดูตรงนี้ได้นะคะ ก็ อันนี้เรากำลังจะไปแช่น้ำพุร้อนนะคะ มันก็จะมีให้เลือกทั้งหมดหกแบบว่าอยากได้แบบไหนแบบส่วนตัว เป็นแบบรวมกลุ่ม เป็นแบบเฉพาะกลุ่มตัวเองแบบตักอาบหรืออะไรเงี้ย แต่ที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นแบบรวมกลุ่มอยู่ในสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ในส่วนราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ก็ลองมาเลือกดูกันนะว่าอยาก ได้แบบไหน เขาก็จะมีรูปภาพประกอบว่าอ่างแต่ละอ่างจะเป็นยังไงนะคะ
ก็ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าห้องเปลี่ยนชุด เดี๋ยวเราจะเข้าไปเปลี่ยนชุดกันตรงนี้ โอเค
ก็ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปลงแช่น้ำพุร้อนกัน บ่อน้ำพุร้อนก็จะอยู่ข้างหลังนี้ เป็นบ่อรวมเป็นแบบสระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูว่าอุณหภูมิในสระมันจะร้อนแค่ไหน ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปแช่น้ำก่อนนะ ปะตอนนี้เราก็ อาบแช่น้ำอุ่นน้ำพุเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากำลังจะไปต้มไข่กัน สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ แต่ว่ามีแฟนแล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะไป ที่ไหนนะ
ต้มไข่ในน้ำพุร้อน
ต้มไข่ โอ้โหไข่เป็ดนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับแช่เท้านะคะ อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศา ก็ร้อนพอสมควร กิมมิคของที่นี่นะก็น่าจะอยู่ที่ตรงนี้ เพราะว่าอันนี้จะเป็นจุดบริการขายไข่เพื่อที่เราจะเอาไปต้มในน้ำพุร้อน เอากระเช้าหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะก็จะมีบอกว่าต้มกี่นาทีเราจะได้ลักษณะไข่แบบไหน แล้วก็ตอนที่เราซื้อนะเขาจะมีไข่ให้หนึ่งตะกร้า แล้วก็จะมี ช้อนสำหรับตัก แล้วก็มี มีซอส
Signature ซอส
มีซอสโอ้ย มีซอสให้ด้วย ไป เดี๋ยวเราไปต้มไข่กัน นี่นะ ตอนนี้ก็ครบเวลาตามที่เรากำหนดแล้วไปดูไข่ เอ๊ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในไข่จะสุกประมาณไหนหรือว่าไม่สุก ไปดูกันว่าจะกินได้ไหม นี่คือไข่ที่เราต้มมา ร้อนมาก ใช้เวลาประมาณหกนาที ไม่รู้สุกหรือเปล่า มาดูกัน ว้าย
ยังไม่สุก ไข่มะตูมอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ ก็จะเป็นแบบนี้
โอ้เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ก็จะเป็นไข่มะตูม
กะปิ
น่าจะได้ประมาณนี้ ถ้าใครอยากได้สุกกว่านี้ก็น่าจะประมาณสิบนาที แต่อันนี้แบบ โอเคนะ
กินได้ โอเค อ้าว
ก็ที่นี่นะเขาปิดประมาณ ห้าโมงเย็น วันนี้เป็นวันธรรมดาที่เรามาแล้วก็ไม่ได้ติดกับเทศกาลอะไรคนก็เลยแบบไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามาแบบ feel คนไม่เยอะอะ ดี ไป